ขอเชิญพุทธศาสนิกชน ศิษยานุศิษย์ทุกท่าน ร่วมแสดงมุทิตาสักการะ เนื่องในการได้รับพระราชทานตั้งสมณศักดิ์ของพระครูวินัยธรทูลถวาย วชิรญาโณ เจ้าอาวาสวัดมหาธาตุเจติยาราม เมืองเวสต์พาล์มบีช รัฐฟลอริดา ประเทศสหรัฐอเมริกา ในราชทินานามที่ พระครูสุตญาณวิเทศ กำหนดการจัดงานในวันอาทิตย์ที่ สิบแปด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ณ วัดจันทึก ตำบลหนองสาหร่าย อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา วันอาทิตย์ที่ สิบแปด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เวลา เจ็ดนาฬิกา เริ่มขบวนแห่พัดยศ จากวัดคีรีวันปากช่อง วัดรองเจ้าคณะอำเภอ โดยช้างพายงาหนุ่มเสก พระเอกองค์บาก พร้อมด้วยขบวนแห่สาวงาม โคราช ตลอดระยะทางจนถึงวัดจันทึก เวลา เก้านาฬิกา รับฟังพระธรรมเทศนา จากเจ้าคณะจังหวัดนครราชสีมา เวลา สิบนาฬิกา พระสงฆ์สมณศักดิ์เจริญพุทธมนต์ เวลา สิบเอ็ดนาฬิกา ทักษิณานุปทาน เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุสงฆ์และสามเณร เวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที ส่งน้ำพระครูสุตตญาณวิเทศ เวลา สิบสามนาฬิกา ชมการแสดงยุทธหัตถีการต่อสู้ โดยทีมงานช้างพายงาหนุ่มเสก จึงขอเชิญพุทธศาสนิกชน ศิษยานุศิษย์ทุกท่าน ร่วมงานมหากุศลในครั้งนี้โดยพร้อมเพรียงกัน สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ เก้า สอง เก้า เจ็ด สาม หก เจ็ด เจ็ด สาม หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ สอง ห้า หก สอง ธนกิจ Radio Station นิมิตังสาธุรูปานัง กตัญญูกตเวทิตา ความกตัญญูกตเวที เป็นเครื่องหมายแห่งคนดี